ส่วนประกอบของระบบคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างต่าง
รูปแบบของบอร์ด เมนบอร์ด ซึ่งมีฟอร์มหรือรูปแบบการจัดวางตำแหน่งของคอนเนคเตอร์และพอร์ตต่างๆ ติดตั้งอยู่บนเมนบอร์ด ที่ทำให้ลดจำนวนสายแพในการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ ถึงแม้จะมีอุปกรณ์พื้นฐานติดตั้งมาบนเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้วก็ตาม ผู้ใช้ก็ยังสามารถเพิ่มเติมขยายตามความต้องการได้ ซ็อกเก็ตและสล็อตขยาย ซ็อกเก็ตที่ใช้เสียบหน่วยความจำ เป็นช่องที่ใช้เสียบหน่วยความจำ ซึ่งหลักการเสียบแรมก็มีแตกต่างกันไป เช่น แรมแบบ สามสิบสอง พิน และ เจ็ดสิบสอง พิน เวลาเสียบเข้าช่องจะต้องเสียบเป็นมุม สี่สิบห้า องศา และดันขึ้นเพื่อให้ล็อก ซ็อกเก็ตที่ใช้ติดตั้ง ซี พี ยู เป็นช่องที่ใช้เก็บหรือใช้บรรจุหรือใส่ ซี พี ยู เพื่อให้ ซี พี ยู ยึดติดกับเมนบอร์ด ในการติดตั้ง ซี พี ยู แบบซ็อกเก็ตนั้น จะต้องระวังเป็นพิเศษด้วยการพิจารณามุมมองของ ซี พี ยู ซึ่งเป็นรอยบาก และจะต้องติดตั้งตำแหน่งรอยบากนี้ให้ตรงกับซ็อกเก็ต ซึ่งหากวางตำแหน่งไม่ตรง และฝืนด้วยการกด อาจส่งผลให้พินหักงอ ซึ่งทำให้ ซี พี ยู เสียหายได้ สล็อตขยาย เป็นสล็อตที่ใช้สำหรับเพิ่มขยายแผงวงจรเพิ่มเติม เช่น แผงวงจรเครือข่าย หรือแผงวงจรเพิ่มเติมอื่นๆตามต้องการ เอ จี พี Slot เป็นสล็อตที่ใช้สำหรับเสียบการ์ดจอภาพ ซึ่งมีความเร็วสูงในการประมวลผลภาพกราฟิก โดย เอ จี พี Slot จะมีเพียงหนึ่งสล็อตบนเมนบอร์ดเท่านั้น แต่บางเมนบอร์ดไม่มีสล็อตนี้มาให้ ถ้าหากบนเมนบอร์ดไม่มี เอ จี พี Slot ก็จะทำให้ไม่สามารถขยายได้ โมเด็มสล็อต เป็นสล็อตเล็กๆ ที่ออกแบบมาใช้งานกับโมเด็มที่มีสล็อตแบบ เอ เอ็ม อาร์ ส่วนใหญ่เมนบอร์ดในปัจจุบันจะมีสล็อตแบบ เอ เอ็ม อาร์ นี้มาให้ ต้องพิจารณาเป็นพิเศษเพราะการ์ดโมเด็มภายใน ส่วนใหญ่มักเป็นสล็อตแบบสล็อต พี ซี ไอ ชิปเซ็ต การที่ ซี พี ยู จะประมวลผลข้อมูลนั้น จะต้องมีการรับส่งข้อมูลระหว่างหน่วยความจำ อุปกรณ์ Input Output โดยการควบคุมการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ การรับส่งข้อมูลต่างๆ จะถูกควบคุมด้วยอุปกรณ์หนึ่งที่มีโครงสร้างคล้ายกับ ซี พี ยู ซึ่งก็คือ ชิปเซ็ต คอนเนคเตอร์ คอนเนคเตอร์ที่ใช้เชื่อมต่อภายนอก Mouse Connector ใช้สำหรับเสียบเพื่อเชื่อมต่อกับเมาส์ซึ่งมีหัวคอนเนคเตอร์แบบ พี เอส ทู Keyboard Connector ใช้สำหรับเสียบเพื่อเชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดซึ่งมีหัวคอนเนคเตอร์แบบ พี เอส ทู เช่นกัน ยู เอส บี Port ใช้สำหรับเสียบเพื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์แบบ ยู เอส บี ซึ่งมาตรฐานจะมีไว้ให้สองช่อง ปัจจุบันอุปกรณ์ต่างๆ เริ่มใช้หัวต่อแบบ ยู เอส บี มากขึ้น พอร์ตคู่ขนาน ใช้ พอร์ตอนุกรม ใช้สำหรับเสียบเชื่อมต่ออุปกรณ์ เช่น เครื่องพิมพ์ที่ใช้คอนเนคเตอร์แบบอนุกรม โมเด็มภายนอก หรือเมาส์ที่มีคอนเนคเตอร์แบบอนุกรม พอร์ตคู่ขนาน ใช้สำหรับเสียบเพื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์ เช่น เครื่องพิมพ์ Game Port หรือ มิดิ Connector คอนเนคเตอร์นี้ใช้สำหรับเสียบอุปกรณ์เล่นเกม เช่น จอยสติ๊ก Audio Connector คอนเนคเตอร์ชนิดนี้จะมีช่องต่างๆ ดังนี้ Line Out เป็นช่องที่ใช้เสียบเพื่อต่ออุปกรณ์ เช่น หูฟังหรือลำโพง Line In เป็นช่องที่ใช้เสียบเพื่อต่อเครื่องเล่นเทปหรือออดิโออื่นๆ ไมค์ เป็นช่องที่ใช้เสียบเพื่อใช้งานไมโครโฟน คอนเนคเตอร์ที่เชื่อมต่อภายใน Floppy Disk Drive Connector เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เสียบกับสายแพร Floppy Disk ไปยังดิสก์ไดรฟ์ ไอ ดี อี Connector เป็นคอนเนคเตอร์ที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ เช่น ฮาร์ดดิสก์ โดยปกติจะมีสองคอนเนคเตอร์อยู่บนเมนบอร์ด โดยแต่ละคอนเนคเตอร์จะสามารถเชื่อมต่อได้สองอุปกรณ์ ดังนั้นจึงเชื่อมต่อโดยรวมได้สี่อุปกรณ์ด้วยกัน ไอ ดี อี Connector เป็นคอนเนคเตอร์ที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ เช่น ฮาร์ดดิสก์ โดยปกติแล้วจะมีสองคอนเนคเตอร์อยู่บนเมนบอร์ด โดยแต่ละคอนเนคเตอร์จะสามารถเชื่อมต่อได้สองอุปกรณ์ ดังนั้นจึงเชื่อมต่อโดยรวมได้สี่อุปกรณ์ด้วยกัน ไบออส เป็นชิ้นส่วนสำคัญภายในคอมพิวเตอร์ ด้วยการทำหน้าที่ในการจดจำค่าของฮาร์ดแวร์ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ทั้งในส่วน Input และ Output ผลการติดตั้งไบออสทำให้คอมพิวเตอร์มีประสิทธิภาพสูงขึ้น อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆ ประกอบด้วยอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ชนิดของอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูล อุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลสามารถแบ่งออกเป็นสองแบบคือ หนึ่ง อุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลแบบแมกเนติก เป็นสื่อจัดเก็บข้อมูลที่มีลักษณะของแม่เหล็ก ประกอบด้วย ดิสเก็ต ดิสเก็ต เป็นอุปกรณ์เก็บข้อมูลที่จำเป็นต้องใช้ร่วมกับเครื่องอ่านบันทึกดิสก์ หรือที่เรียกว่าดิสก์ไดรฟ์ ในปัจจุบันใช้ดิสก์ขนาด สามจุดห้า นิ้วที่มีความจุ หนึ่งจุดสี่สี่ เมกะไบต์เป็นมาตรฐาน
ฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดดิสก์ เป็นอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลที่นิยมใช้ และจำเป็นต้องมีอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ ภายในฮาร์ดดิสก์จะมีกลไกของหัวอ่านและหัวบันทึกข้อมูลอยู่ในตัว ทำให้สามารถนำฮาร์ดดิสก์มาใช้งานได้ทันที เทปไดรฟ์ สำหรับเทปบันทึกข้อมูลในที่นี้หมายถึงเทป ดี เอ ที ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สามารถเก็บข้อมูลได้ในปริมาณมากๆ อุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลแบบออปติคัล เป็นอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลมาตรฐานที่เครื่องคอมพิวเตอร์ควรมีอยู่แล้ว โดยแผ่นซีดีนี้จะใช้แสงเลเซอร์ในการอ่านข้อมูล ซึ่งแตกต่างกับสื่อที่จัดเก็บด้วยสารแม่เหล็กหรือแบบแมกเนติก เครื่องอ่านซีดีหรือซีดีรอม โปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ต่างๆ ในปัจจุบันมักจะเขียนลงแผ่นซีดี เนื่องจากสะดวกกว่าการจัดเก็บลงในดิสเก็ต กล่าวคือ ซีดีรอมสามารถเก็บข้อมูลได้สูงสุดถึง หกร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ หากเก็บในแผ่นดิสก์ก็จะส่งผลให้มีจำนวนดิสก์มากมาย ทำให้ไม่สะดวก อีกทั้งอายุการใช้งานของซีดียาวนานกว่าอีกด้วย เครื่องบันทึกซีดี สำหรับแผ่นซีดีที่นำมาบันทึกนั้นเรียกว่า ซี ดี อาร์ แผ่น ซี ดี อาร์ สามารถบันทึกได้หลายครั้ง และอ่านได้หลายครั้ง ส่วนแผ่น ซี ดี รอม นั้นจะบันทึกได้เพียงครั้งเดียว และอ่านได้หลายครั้ง นอกจากเครื่องบันทึกซีดีสามารถบันทึกข้อมูลลงแผ่น ซี ดี อาร์ แล้ว ยังสามารถทำการอ่านข้อมูลจากแผ่น ซี ดี รอม และ ซี ดี อาร์ ทั่วไปได้ เครื่องอ่าน ดี วี ดี ดี วี ดี รอม แผ่น ดี วี ดี มีข้อดีตรงที่มีความจุสูงกว่าแผ่น ซี ดี โดยเฉพาะแผ่น ซี ดี ที่บันทึกภาพยนตร์ หรือที่เรียกว่าวิดีโอซีดีนั้น จะมีภาพและเสียงที่ด้อยกว่าภาพยนตร์ที่บันทึกด้วยแผ่น ดี วี ดี แผ่น วี ซี ดี ภาพยนตร์หนึ่งเรื่องอาจมีจำนวนหลายแผ่นด้วยกัน ในขณะที่แผ่น ดี วี ดี อาจมีเพียงแผ่นเดียว หรือไม่กี่แผ่น
อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับอินพุตข้อมูล คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดจัดเป็นอุปกรณ์นำเข้าชนิดแรกที่ใช้กับคอมพิวเตอร์ ปัจจุบันมีการออกแบบลักษณะต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งาน รวมถึงการมีแป้นคีย์ลัดต่างๆ เข้ามาด้วย เมาส์ เมาส์จัดเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการทำงานในยุคนี้ โดยเฉพาะการใช้เมาส์เพื่อโต้ตอบโปรแกรมที่มีลักษณะ จี ยู ไอ เพื่อใช้ชี้ตำแหน่งบนจอภาพ การเลือกด้วยการคลิกหรือการดับเบิลคลิก รวมถึงการลากเพื่อย้ายตำแหน่ง
สาม อุปกรณ์ที่ใช้ในการเอาต์พุตข้อมูล จอภาพ จอภาพ ซี อาร์ ที จอภาพ ซี อาร์ ที คือจอภาพทั่วไปที่ใช้กับคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีจอภาพแบบโมโนโครมและจอภาพสี จอภาพแบบ แอล ซี ดี นอกจากจอภาพแบบ ซี อาร์ ที แล้ว ยังมีจอภาพแบบแบนเรียบ หรือจอภาพแบบ แอล ซี ดี ซึ่งจอภาพชนิดนี้มักนำไปใช้กับโน้ตบุ๊ก แต่ยังราคาสูงอยู่จึงไม่จำเป็นที่จะนิยมเท่าไหร่นัก
เครื่องพิมพ์ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้แสดงผลลงในกระดาษ ในปัจจุบันมีการแบ่งประเภทของเครื่องพิมพ์ออกเป็นสองประเภท คือเครื่องพิมพ์แบบที่ต้องใช้แรงกระแทก ซึ่งแบบที่ใช้แรงกระแทกก็คือ ดอตแมทริกซ์ และแบบไม่ใช้แรงกระแทก ได้แก่ เครื่องพิมพ์อิงค์เจ็ต และเครื่องพิมพ์เลเซอร์ ลำโพง ลำโพงในที่นี้หมายถึงลำโพงที่ต่อกับการ์ดเสียง เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เสียงออกมา ปัจจุบันลำโพงได้นำมาใช้งานด้านการบันเทิงมากขึ้น เช่น ฟังเพลง การใช้โปรแกรมมัลติมีเดียที่มีการแสดงผลในรูปแบบเสียง และการดูภาพยนตร์ เป็นต้น
เอาละครับ เตรียมตัวพบกับพวกเราโอเคมอคค่า อยากให้พวกท่านรัดเข็มขัดให้แน่นๆ เตรียมพบกับความมัน เอาละครับ เราจะออกตัวแล้วนะฮะ เตรียมตัว ไป